อ้าวจะไปไหนนั่นน่ะ
หาที่อยู่ใหม่แล้ว
เอ้าทำไมอ่ะ
บ้านนี้อยู่ไม่มีความสุขหรอก
เป็นไรอ่ะ
ขอ
เป็นเป็นอะไรถึงไม่มีความสุข
นอนด้วยก็ไม่ได้นอน ก็เธอไง
ทำไมฉันทำไมอ่ะ
เอาเธอไปไขกุญแจไว้ทำไมอ่ะคล้องกุญแจไว้ทำไมเอาก็เอาไม่ได้
เอ้า เอ้า ก็ลืมไปกรุงเทพมาลืมเอากุญแจมา
แล้วทำไมไม่ทำกุญแจสำรองอ่ะมันไขเอาไม่ได้แล้วทำไงล่ะตอนนี้
เอาเธอก็ใจร้อนเนาะ
แล้วเมื่อแล้วเมื่อไหร่จะไปกรุงเทพอีกเนี่ย
เออ ก็นี่แหละกะว่าว่างทำงานเสร็จก็จะไปแล้วเนี่ยติดงานอยู่
แล้วใครสั่งใครสอนเราไป เอากุญแจไปคล้องกันนุยอ่ะฮะ
เอา
ฮะ
เขาก็คล้องกันไว้คนอื่นจะมาข่มขืนจะมาอะไรเนาะ
โอ้ตายแล้ว
ไม่ได้ว่าจะไม่ให้ผัวนอนด้วย ไม่ได้ว่าล็อกไว้ไม่ให้ผัวนอนด้วย
มันต้องล็อกให้คนอื่นแน่นอนนะ
ไม่ล็อกอันนี้
อยู่ไปเถอะบ้านหลังนี้ไม่อยู่ด้วยหรอกไป
เอา เออเป็นหาอะไรวะเนี่ยฮะ
ไม่อยู่แล้ว
เออ
เอากุญแจล็อก
เป็นบ้าเนาะ
กันหนุยไว้เฉย
คนยังเป็นบ้าแท้ โอ้เราไม่น่าลืมลูกกุญแจเลยว่ะ ว่าจะเอามาแล้วพอจะมาก็ลืม กว่าจะได้ไปกรุงเทพอีกนานเลยเนี่ย ไม่น่าลืมเลยว่ะ ไม่รู้เป็นอะไรเดี๋ยวนี้แม่งชอบลืมอันนั้นอันนี้
แม่
โอ้กูอยู่นี่
แม่
กูอยู่นี่
แม่อยู่ไหนอะแม่
กูอยู่นี่เอ้า
เอ้าเสียงที่ใส่วะ
มึงไปหยังมา
แม่
กูสิไปทางใด
มาหาแม่แหละมาอยู่กับแม่นี่แหละ
อยู่มาอยู่นำกูเฮ็ดหยัง เป็นนี่หยังกัน จังไฟกระเป๋าใหญ่ไปจาก ไปกรุงเทพแท้
ผิดกัน กับมัน
เป็นหยังจังผิดกัน ไปว่าหยังกันหรือเอาผู้สาวมานอนนำแล้วเขาหูว่ามีผู้สาวแล้วเขาสั่งเขาด่าติ
บ่แม่นเรื่องนั่นแม่ มันมาให้โจยกระนุยมันน่ะ
<laughs> มันก็บ่ให้แล้วมันบ่มักกับไปให้ผู้สาวนอนนำแล้วมันหูมันก็บ่ให้แล้ว
บ่ได้มีผู้สาวใดเลยแม่
อืม
มันเอากุญแจนะไปคล้องกระนุยมันไว้แล้วมันน่ะลืมลูกกุญแจไว้กรุงเทพ
อืม
บ่มีหยังไขเอามันเลยบัดนี้ไขเอาบ่ได้
อืม มันสั่งมึงสั่นแล้ว
ส่วนมันสิไป กรุงเทพอีก อยู่บ่ได้ดอกแม่คือยังมันห่วงไว้ให้ผู้อื่นเนี่ยแม่
แต่ที่ไม่มึงละทำผิดน่ะนะ
บ่ได้ทำผิดอีหยัง
มึงต้องเอาผู้สาวมานอนนำล่ะมึงจะสิไป
ผู้ใดผู้สาวผู้ใดสิมาฮักผมนี่แม่
เอามันจะไม่
เฒ่าก็เฒ่าผู้ให้ก็ผู้ให้
เขาก็บ่ว่าเด้เขาบ่ว่าขี้ไหลเด้คันเมียนั่น
อืม
เขาเอาเบิ้ลล่ะ
หำก็บ่มีแม่
<laughs> มันเป็นไส
มัน มันมันแปรไปแล้ว แม่อย่ามาเบ้าตลกกับผมมาเล่นน้ำนะนี่
มันหำแปนก็เบาแล้วเนาะว่ามีหำก็เบาแล้วเนาะ
สงสัยมันมีสู้แม่
อืมก็มีได้ยังมาแล้วหนีจากเขาน่ะ
ได้ มีกับรถ
เนี่ยสนีจากมันถือของไม่มันบ่คือของเก่าดอก
มันบ่ให้อย่างมาแม่บ้านมันก็บ่ให้
มาให้ก็บ่เอาแล้วแต่ว่าอย่าสุไปผิดกัน
ได้แต่รถแม่
นั่นละขึ้นมาหากัน ของใหม่มันบ่คือของเก่าดอกของเก่ามันใส่ได้โดน
มันจะคืนยังไงมันบ่คือเก่าเลยแม่
มันคือดอกไปเว้ามันไม่หลุดมันต้องหนี
มันบ่คือเก่า
มันต้องหนีจังมันดอกไปเว้ามันซะให้มันขึ้นดีน้ำกัน
บ่อยู่หรอกแม่พาจะไปอยู่น้ำ
ผิดกันยังสั่น
เซิงกับบ่ได้เซิงแม่จะไว้เอามันใส่กุญแจไว้แม่แม่
เอา
อ๋อ
มันสั่งมันก็ไม่ให้เสื่อมเลยเนาะ
โอ้แม่ แม่ จะไปจกปลาร้ามาบ่เนี่ย
อืม
โอ้ยว่าแล้วมันคือเหม็นคือจังปลาร้าแท้ กินข้าวกับหยังแม่
มีน่ากินแล้ว
โอ้แต่ละตนแม่แท้
จะสิกินกับยังวุ้นนี่
กินข้าวกับปลาร้า
อืมเขาก็ประหลาดตัว
อยู่บ้านก็บ่มีหยังกินกินหยังก็บ่แซ่บ
อืมไม่แซ่บคือกันนั่นแหละ
เฮ็ดอิหยังมันก็เป็นงุนงุดงิดงิดนะแม่
จังสั่นแล้วก็เมียสั่ง
กินข้าวคือจังกินแล้วก็คือจังบ่อิ่มนะแม่มันเป็นอยากๆจักว่าอยากอีหยัง มันเป็นสิอยากๆอะแม่
ก็ช่างเหลียวเจ้าอยากยังเลยเนาะอยากหาซื้อกินตัว
มันซื้อบ่ได้มันอยู่กับนี่แหละอยู่กับอีดำนั่นน่ะมันใส่กุญแจไว้
อืม
ของเคยกินก็บ่ได้กินแม่
อืม แล้วเขาก็ว่าให้แล้วเขาสั่ง
มันสั่งไปหาเฮ็ดไปเอานั่นไปเจาะแม่เจาะแล้วใส่แม่กุญแจไว้
อืม
แล้วมันน่ะลืม
อืม
ลืมดูกุญแจไว้กรุงเทพมันบอก
อืม
เนี่ยเจ้าหัวแม่ แม่
มันนอกใจมึงที่ไหนมันสั่งมึงที่
มันสิหาวิธีไปกรุงเทพอีกแล้ว
อืม
อ่า
นั่นแหละมันสั่งมึงมันก็สิหนีนั่นแหละ
คิดเบิ่งดู
อืมก็จะไปทำผิดเขาเลยแม่เนี่ยไปดี
บ่ได้ทำผิดแม่ก็บอกเข้าใจว่าเนี่ยมันบ่ได้ทำผิดบ่ได้ทำผิดอหย่างก็อยู่กับบ้านอยู่กับลูกเลี้ยงลูกม่อๆแม่ๆอยู่เนี่ยแม่
ว่าได้ทำผิดมันสิให้มันหนีสินะ
ผมน่ะหนีมันเอง
โอ้ย
เออมันห่วงเนาะมันมาให้โจยกระนุยมันแม่ อืม โจยกระนุยทมโทมมันน่ะแม่ มันมาให้โจยกระนุยเลย
อืมผิดกันก็จะไปบอกให้ชาวบ้านเขาหูหลักอยากอายคน
อืม บ่บ่ดอกแม่
จะไปออกโพดออกเพศให้เขาเห็นหรอก
บ่โพดบ่โพดบ่ทายบ่ทาย
อยากอายบ้านอายเมียเขา
ผมก็มาบอกให้แต่แม่ฟังนี่แหละ
เออนั่นแหละ
อืม แม่ เจ้ามีบ่อนนอนมานี่
มี
ฮะ
มีอยู่
เหรอ
อืม
มีมีเจ้าบอล
มีหลายโพดบ้านนอน
ห้องใหญ่บ่
ไง
นอนสี่คนได้บ่
ได้
อีหลีนะ
อืมเดี๋ยวผู้ใดมา
ก็อยากกลับมา คือแหละ
ก็จังสั่นล่ะจังว่าเขาไล่หนีมันเป็นจังสั่นล่ะ
สี่คนนั้นมันมีแต่ผู้ชายแม่บ่ได้มีผู้หญิง
มันมีไม่มักหนาลืมสู่เกาหลังมันเป็นสั่นล่ะ
บ่ได้เอาผู้หญิงมาเอาผู้ชายมาแม่ นอนสี่คนผมถามมูผมสิมาที่บ้านเนี่ยนะมันมี
เออมีมี
มันมีสามคนรวมผมคนหนึ่งเป็นสี่
มีมี
นอนสี่คนได้นะ
เออ
อืม เดี๋ยวจังหน่อยเขาก็มาแล้วแม่
อืม
เดี๋ยวผมไปเก็บของกันได้แม่โอ้ยหงุดหงิดขนาดเลย
ไปเก็บของมาซะกันเขาบ่ให้อยู่นั่น
อืม มันบ่ได้โจยกระนุยโดดแล้วแม่มันหงุดหงิดนะแม่
<laughs>
โอ้ยศูนย์แม่ แม่เป็นอย่างก็หัว
หาบอกกันน้อยกันนี่เนาะ
แม่ ก็มันนี่หลีเนี่ย
ก็อีหลีนั่นแหละเขาสั่งเขาก็บ่ให้แล้วเนาะ
อืม บอกนะแม่นะไปเก็บของแม่บ้านห้องอยู่ทางไหนแม่
ละอองหันละ ไปหาอยู่โลด